ความเป็นคน มันเกิดขึ้น จากคนอีกคนหนึ่ง การที่เรามี32ประการที่เรียกว่าร่างกายครบสมบูรณ์ หาได้เป็นคนไม่ ความเป็นคน จะเด่นชัด ต่อเมื่อเรามีปฏิกิริยา ต่อเมื่อเราเรียนรู้ ต่อเมื่อเราสร้างแรงบันดาลใจ ออกมาเป็นตัวตนของเรา จาก อีกท่านหนึ่งจากอีกคนหนึ่งจากสังคม ชีวิต ในยุคนี้ ที่เรียกว่าศตวรรษที่21ที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์ คงเป็นการพัฒนาการของสังคมมนุษย์เป็นขั้นๆ อาจจะหนีไม่พ้นที่จะบอกว่ายุคนี้เราเรียกว่า ศตวรรษแห่งญาณสังวร ที่เรียกว่าศตวรรษแห่งญาณสังวรหาได้เพราะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ท่านครบ100 ปีหรือว่าพระชนมายุ100พรรษาเท่านั้น หรือว่าท่านสิ้นพระชนเมื่อ100กับ21วันซึ่งเป็น บทที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นรัตตัญญูของพระองค์เท่านั้น แต่ความเป็นญาณสังวรในที่นี้ อยากที่จะให้พวกเราตระหนักถึงว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในยุคนี้ในศตวรรษนี้ และเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชพยายามที่จะดำรงพระองค์ให้เห็นเป็นแรงบันดาลใจกับทุกคนพุทธศาสนิกชน และชาวพุทธโลก เพื่อให้เห็นอะไรครับ เพื่อเห็น ว่าความรู้ เพื่อเห็นว่าสติปัญญา สามารถที่จะใช้ในทางที่ถูกต้อง ที่เรียกว่าสังวรสำรวมเพื่อให้เกิดปัญญา และก็สร้างความดีในชีวิตของเรา สร้างมรดกธรรมในชีวิตของเรา สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คน สามารถที่จะปฏิบัติเดินตามได้ ญาณสังวร ซึ่งเป็นพระนามเฉพาะ แน่นอนว่า มีในรัตนโกสินทร์ แค่สองพระองค์ ญาณสังวรในรัตนโกสินทร์ตอนต้นกับญาณสังวรที่อยู่ในยุคของพวกเรา ญาณความรู้ สังวร ก็คือการสำรวม การใช้สติ ปัญญา ตัด กระแสแห่งตัณหา การที่เราใช้ ปัญญา ตัดซึ่งกิเลส หรือว่าความชั่วทั้งหลายแหละนี้เรียกว่าญาณสังวร แต่ในศตวรรษนี้เราจะเห็นได้ว่า ทั้งที่เรามีแรงบันดาลใจทั้งที่เรามีพระองค์อยู่กับพวกเรา ซึ่งน้อมนำเอา สติปัญญาเอามาแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะในทางอาณาจักรและศาสนจักร แต่ ตามที่ภาษาอังกฤษบอกว่า ironic society หาได้พวกเราปฏิบัติตามไม่เราใช้ความรู้ความสามารถของเรานั้นในทางที่ผิดมากกว่าที่จะใช้ความรู้ความสามารถในทางที่จะสร้างสรรค์ สังคมและชีวิตของคนให้มีคุณภาพ เรามีปริญญาเอกเรามีผู้รู้เรามีปราชญ์มากมายแต่ว่าหาได้ฟัง สิ่งเหล่านั้นไม่ แม้เอามาฟังเอามาถกเถียงเอามาเป็นดีเบตเอามาเป็นประเด็นแต่ว่าหาได้เอามาเพิ่มศักยภาพของสมรรถภาพของมนุษยชาติหรือไม่ เจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราช ซึ่งมีพระนามว่าญาณสังวร พระองค์เพียบพร้อมทุกด้าน แม้ว่าพระองค์มีพระชันษาสูง ความใฝ่รู้ของพระองค์ ความ กรุณาของพระองค์ พระเมตตาของพระองค์ไม่เคยเหือดแห้งไปจาก ชีวิตของพระองค์ ทุกวี่ทุกวันที่พระองค์ทุ่มเทให้กับสังคมไม่ว่าในแง่ของการสอนที่แสดงถึงความปราชญ์ที่ออกมามากมาย พระนิพนธ์ที่ออกมาแต่ละพระนิพนธ์นั้นล้วนมี อิทธิพลล้วนแสดงถึงความชัดเจนของพุทธศาสนาได้ดี พยายามที่จะทำลายซึ่งความเชื่อ ที่ผิดผิดทางพระพุทธศาสนา แต่ ผู้คนที่เอาน้อมเนาสมเด็จสังฆราชบางครั้งเราก็ไปไม่ถึงเป้าหมายนั้น ได้แต่ พระนามได้แต่ความเป็นพระสงฆ์ แต่ความเป็นพระสงฆ์ของพระองค์ ไม่ว่าจะด้านการ พระนิพนธ์ ซึ่งมีพระนิพนธ์มากมายไม่ว่าจะในแง่ของการวางพระองค์กับการเมือง กรณี 14 ตุลาเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชทรงทุ่มพระองค์ สุด พระองค์ก็ว่าได้เพื่อที่จะไม่ให้มีเหตุการณ์น่าสะดุ้งน่ากลัวที่เกิดขึ้น เป็นหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยที่ ใช้ความเป็นพระ ในรูปแบบที่เป็นสันติอหิงสา นำการเมืองในทางที่ถูกต้อง ทรง ชี้ให้เห็นถึงว่า ความสันโดษความเป็นพระที่ถูกต้องควรเป็นอย่างไร ถ้าเราดูวิธีการดูพระตามพระไตรปิฎกเราจะเห็นได้ว่าพระองค์เพียบพร้อมทุกๆด้าน ดังนั้น ผู้ที่จะเป็นแรงบันดาลใจ หรือว่าการที่จะรู้จักเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชคงไม่มีอะไรดีเท่าสรุปโดย พุทธภาษิต ของพระพุทธเจ้าเอง ซึ่งในมหาปรินิพพานสูตร พระพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุจักสักการะเคารพนับถือบูชาภิกษุ ผู้เป็นเถระผู้รัตตัญญูบวชนานเป็นสังฆบิดรเป็นสังฆปรินายกและจักเชื่อฟัง ถ้อยคำของท่านเหล่านั้นอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้น แม้ว่าเป็นมหาปรินิพพานสูตรเมื่อ 2,600 ปีที่แล้วคงจะสะท้อนความเป็นตัวตนของเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชดียิ่ง ทรงเป็นเถระ ที่สมบูรณ์แบบทรงเป็นรัตตัญญู ทรงบวชนานทรงเป็นสังฆบิดรทรงเป็นสังฆปรินายกที่เป็นแรงบันดาลใจของพระสงฆ์ในโลกนี้ ที่เพียบพร้อมด้วยทั้งศีลจริยา เพียบพร้อมด้วยความรู้ทั้งปริยัติและปฏิบัติและนั่นก็คือทำให้ ตัวอาตมา ได้มาเป็นเสี้ยวเล็กๆเป็นธุลีเล็กๆที่เจ้าพระคุณสังฆราชบ่มสอน มาตลอด 40 ปี ของอาตมาภาพเอง ขอบคุณครับ